Let's go.
แอปที่ให้มากกว่าการช้อปปิ้งออนไลน์ เปลี่ยนจากลูกค้าเป็นนักธุรกิจ เพิ่มโอกาสทางการขาย เพียงแค่อัปเกรดจากตำแหน่ง Customer ไปจนถึงตำแหน่ง BO อัปเกรด Partner เพียงแค่คุณเริ่มต้นช็อปสินค้า 1 ชิ้นที่ปุ่มอัปเกรด Partner ก็สามารถสร้างรายได้กับแอป ดรอปริช ได้แล้ว สถานะของคุณก็จะเปลี่ยนไปเป็นตำแหน่ง Partner ทันที อัปเกรด CEO จะต้องมีทีมขายตำแหน่ง Partner ที่มาจากการแนะนำด้วยตัวคุณเองอย่างน้อย 10 คน ทีมงาน Partner ของคุณจะต้องสร้างทีมขายที่มาจากการแนะนำทั้งหมดอีก 19 คน เพื่อให้มียอดรวมทั้งหมด 30 คน รวมทั้งตัวคุณเอง เพียงเท่านี้คุณก็สามารถมีตำแหน่งที่สูงขึ้นและสร้างรายได้มากกว่าเดิม อัปเกรด BO ตำแหน่งสูงสุดที่สามารถสร้างรายได้มากถึง 70% จะต้องมีทีมผู้บริหารตำแหน่ง CEO ที่มาจากการแนะนำด้วยตัวคุณเองต้องไม่น้อยกว่า 3 คน จากนั้นทีมงาน CEO ของคุณจะต้องสร้างทีมขายตำแหน่ง CEO เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างน้อย 4 คน และทีมงาน CEO ทั้งหมดของคุณจะต้องสร้างตำแหน่ง Partner ที่มาจากการแนะนำ 300 คน เพื่อให้มียอดรวม 308 คนรวมทั้งตัวคุณเอง เพียงเท่านี้คุณก็จะเป็นนักธุรกิจที่มีตำแหน่งสูงสุดทันที ช็อปได้ รวยด้วย มีรายได้จากการขาย ไม่ต้องมีเงินลงทุนสูง ยิ่งไปกว่านั้น เรายังเปิดโอกาสให้กับคุณไปสู่การเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าได้อีกด้วย ไม่เสี่ยง ไม่มีข้อผูกมัด พร้อมระบบความปลอดภัยระดับสูง ทำให้คุณมั่นใจในทุกครั้งที่ทำรายการ จ่าย โอน ถอน
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.